ขอบคุณนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งกับตำแหน่งที่ได้
กับใคร กับน้องแอน
ใช่ครับกับตำแหน่งที่ได้ผมว่าโอเคแล้วนะฮะเพราะว่าทุกบริบทของทุกเวทีมันก็มีวิธีการของเขา แล้วก็ฝากบอกไปที่แฟนนางงามทุกๆ คนที่เชียร์นะครับ การประกวดสิ้นสุดลงแล้ว หลายคนถามว่าพอใจมาเทคมาถามผม ผมก็ไม่กล้าขึ้นโซเชียลตอนนี้ พอใจไหมตำหนิอะไรบอกไม่ครับ ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับ ทุกๆเวที ไม่ว่าคุณจะคิดยังไงก็แล้ว แต่ผลการตัดสินออกมาแล้ว มันคือเวทีประกวดนางงาม มันไม่ใช่เวทีสภาผู้แทนราษฎรนะครับ มันคือสิ่งที่เขากลั่นกรองด้วยระบบทุกๆระบบ ทั้งความสวยความงามความคิดเศรษฐกิจสังคม ความเหมาะสมในทุกมิติ เขาถึงตัดสินออกมา ไม่ได้บอกว่าเราไม่ดีพอหรือแบบเราต้องที่หนึ่งหรือใครต้องที่หนึ่งแต่อยากจะบอกว่า วันนี้มันเป็นวันที่ผ่านแล้ว แล้วเราก็ต้องยอมรับและพัฒนามันต่อไปนะจะทำให้การดูนางงามมีความสุขมากกว่าครับ
พี่ณวัฒน์รู้สึกไงว่าน้องเขาสู้ได้เต็มที่จนมาได้รองอันดับหนึ่ง
โอ้ยผมก็บอกเลยนะ มันก็ดีดีมากแล้วอะแต่ทุกคนอยากให้ชนะถูกไหม
น้องก็ทำเต็มที่แล้ว
ทุกคนอยากให้ชนะ ไม่มีใครไม่อยากให้ชนะ คือถ้าคนไทยชนะ มันก็เป็นสัญลักษณ์ที่โคตรดีสำหรับความรู้สึก แต่มาถึงตรงนี้เราจะบอกว่า คนที่ชนะควรจะแพ้ผมก็ว่าเราก็อย่าไปแบบ อย่าไปทำอย่างนั้นเลย มันจบไปแล้วอะกลายเป็นว่าเดี๋ยวสิ่งที่เรามีอยู่อะมันจะกลายเป็นแบบ มันจะกลายเป็นเหมือนกับเราจบไม่ลงอะไรเงี้ย ก็อยากให้น้องๆ เข้าใจบริบทนิดนึงแบบแต่ผมว่าตัวผู้ประกวด เขาคงเข้าใจแล้วล่ะ เพราะเขาอยู่กับมันใช่ไหมฮะแล้วก็ทุกคนคง ทรงเข้าใจบริบทและเข้าใจผลลัพธ์ แล้วก็ยอมรับในผลลัพธ์ แต่ว่าคนที่ยังไม่ยอมรับคือคนที่อาจจะอยู่ไกล แล้วก็ยังใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง เพราะฉะนั้นทุกคนต้องแบบ decline ก็คือหมายถึงว่าค่อยๆเข้าใจและ step ถอยลงมาด้วยความสุภาพ และโอกาสหน้าเราจะได้สิ่งที่ดีขึ้นนะฮะดีกว่าให้ใครมาจำเราว่า เราเป็นคนแบบไหนเราจะทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยถ้าเราจะอยู่กับพวกคุณอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าอันนี้ต้องระมัดระวัง character ของกองเชียร์ครับ
มันทำให้